หลักฐานทางประวัติศาสตร์ คือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีต ที่ยังคงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เราใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เพื่อการสืบค้นความจริง ข้อเท็จจริงของเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อสังคมมนุษย์ในอดีต ถ้าไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ การศึกษาทางประวัติศาสตร์ก็จะทำไม่ได้ ในการพิจารณาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จะพิจารณาได้ใน2ลักษณะคือ 1. พิจารณาตามคุณค่าและความสำคัญของหลักฐาน แบ่งออกได้เป็นหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิ และหลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมิ 2. พิจารณาตามยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นหลักฐานลายลักษณ์อักษรกับหลักฐานไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือหลักฐานที่เป็นวัตถุนั่นเอง ซึ่งเราจะพูดเกี่ยวกับประเภทของหลักฐานในเนื้อหาถัดไป หลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นข้อมูลในอดีตที่ยังคงปรากฏให้เห็นและนำมาใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และหาข้อสรุปที่ใกล้ความจริงมากที่สุด หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุด น่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่ 3,500 ปีก่อนคริสต์ศักราช เกิดขึ้นเป็นประมวลกฎหมายฮัมมูราบี จารึกบนแท่งหินสูง 8 ฟุต ก็ราวๆ 2 เมตรครึ่ง โดยพระเจ้าฮัมมูราบี แห่งอาณาจักรบาบิโลเนียให้บัญญัติขึ้น เนื้อหาของกฎหมายเกี่ยวกับชุมชนศาสนา การชลประทาน อาชญากรรม การประกอบธุรกิจ การถือกรรมสิทธิ์ที่ดินในทรัพย์สิน กฎหมายมีบทลงโทษค่อนข้างรุนแรง ซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากในการศึกษาประวัติศาสตร์เมโสโปเตเมีย เรียกได้ว่ายุคประวัติศาสตร์โลกเริ่มต้นตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมีย ดินแดนลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสในทวีปเอเชียเรานี่เอง ปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศอิรักในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ หลักฐานชิ้นต่อไปเป็นบันทึกสมัยอียิปต์โบราณ อักษรไฮโรกลิฟิก ซึ่งเป็นอักษรภาพ บันทึกเรื่องราวทางศาสนา เป็นอักษรที่เข้าใจเฉพาะในสังคมนั้นเท่านั้น นิยมสลักบนเสา ผนัง หรือหลุมฝังศพ หลักฐานชิ้นต่อไปคือ อักษรไฮเรติก พัฒนามาจากอักษร ไฮโรกลิฟิก มีภาพน้อยลง เขียนได้รวดเร็ว ตัววัดขึ้น นิยมเขียนลงบน กระดาษปาปิรัส การค้นพบอักษรและกระดาษปาปิรัส ทำให้อารยธรรมอียิปต์โบราณ ปรากฏหลักฐานลายลักษณ์อักษรไว้ให้นักประวัติศาสตร์ได้ศึกษา ความรู้ของชาวอียิปต์จะถูกบันทึกไว้ในกระดาษปาปิรัส เป็นความรู้เกี่ยวกับตำราทางการแพทย์ โหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ ซึ่งผู้บันทึกจะเป็นนักบวช ข้ามฝั่งมายังทวีปเอเชียกันบ้างครับ หลักฐานเก่าแก่ที่สุด ค้นพบที่จีน เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์ชาง เมื่อ 1,570 ปีก่อนคริสต์ศักราช หลักฐานสมัยราชวงศ์ชาง จะเป็นอักษรภาพ จารึกบนกระดูกสัตว์ ใช้ในการเสี่ยงทายเรื่องสำคัญในชีวิต หลักฐานนี้ให้ข้อมูลด้านความเชื่อในธรรมชาติ และความเชื่อโชคลางของชาวจีน หลักฐานต่อไปคือ สื่อจี้ ซึ่งเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ เขียนโดยซือหม่าเชียน ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนตั้งแต่ยุคต้นๆ เช่น เรื่องการเมืองการปกครอง เหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม หลักฐานชิ้นต่อไป เป็นสุสานจักรพรรดิจินซี พบหุ่นทหารดินเผาจำนวนมากกว่า 6,000 ตัว รูปม้าศึก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตาย การค้นพบสุสานจักรพรรดิจินซี ทำให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับอำนาจการปกครองของจักรพรรดิ และที่ความเชื่อของชนชั้นการปกครอง การจัดรูปแบบทหาร ระบบสังคม วัฒนธรรม ประเพณีแบบทหาร และรูปแบบศิลปกรรมของจีน ข้ามมายังฝั่งอินเดียกันบ้าง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในประเทศอินเดีย ค้นพบเมื่อประมาณ 900-600 ปีก่อนคริสต์ศักราช หลักฐานแรก เป็นตำราอัฏฐศาสตร์ เขียนโดยพราหมณ์เกาตินยะ สะท้อนภาพสังคม การปกครอง และเศรษฐกิจเมื่อ 400 ปีก่อนคริสต์ศักราช หลักฐานต่อมาเป็นคัมภีร์มานวธรรมศาสตร์ แต่งโดยพราหมณูเมื่อ 200 ปีก่อนคริสต์ศักราช เป็นคัมภีร์ที่เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู พราหมณ์นิยมใช้ในการอ้างอิง หลักฐานชิ้นต่อไป เป็นศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราช บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ ตลอดจนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นหลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การเมือง การสร้างจักรวรรดิ การปกครอง เศรษฐกิจ และระบบสังคมของอินเดีย ส่วนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยที่สำคัญได้แก่ จารึก จดหมายเหตุชาวต่างชาติ จดหมายเหตุ พระราชพงศาวดาร เอกสารการปกครอง บันทึกเหตุการณ์ของบุคคลต่างๆ จดหมาย หนังสือพิมพ์ งานนิพนธ์ทางประวัติศาสตร์ และวิทยานิพนธ์ ตำนาน และวรรณกรรม เรามาดูอย่างแรกกันเลยนะครับ จารึก จารึกเป็นหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดของไทย เพราะวัสดุที่ใช้จารึกมีความคงทนถาวร เช่น แท่งหิน แผ่นเงิน แผ่นทองคำ หรือทองแดง จะไม่ถูกดัดแปลงแก้ไขข้อความได้ง่ายๆ ในดินแดนประเทศไทย ได้พบจารึกจำนวนมาก เช่น ศิลาจารึก ฐานพระพุทธรูป ปูชนียสถานต่างๆ และจารึกด้วยอักษรและภาษาต่างๆ เช่น เขมร มอญ อินเดียใต้ และไทย บางจารึกเป็นของอาณาจักรที่มีอิทธิพลอยู่ในดินแดนไทย เช่น อาณาจักรทวารวดี ศรีวิชัย ลพบุรี สุโขทัย ล้านนา อยุธยา บางจารึกไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าอยู่ที่ใด เช่น จารึกศรีจดาสะ ข้อความในศิลาจารึกส่วนใหญ่ เป็นเรื่องของความเชื่อทางศาสนา เช่น จารึกเยธรรมา ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาที่พบในภาคกลางของประเทศไทย จารึกที่ต้องการประกาศบุญของผู้ที่บูรณะพระพุทธศาสนา เช่น จารึกปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา จารึกวัดเสมาเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นต้น นอกจากนี้ก็มีจารึกที่จัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์ทางการเมืองและการปกครอง เช่น จารึกสุโขทัยหลักที่ 38 ซึ่งเป็นกฎหมายลักษมะลักพาที่อาณาจักรอยุธยาประกาศใช้ในดินแดนที่เป็นอาณาจักรสุโขทัย จารึกเจดีย์ศรีสองรักที่จังหวัดเลย ประกาศความเป็นพันธมิตรของกษัตริย์อยุธยากับล้านช้าง จารึกหลักที่ 45 จารึกปู่ขุนจิตขุนจอด เป็นการประกาศการเป็นพันธมิตรระหว่างเมืองน่านกับสุโขทัย ศิลาจารึกหลักที่ 1 จารึกพ่อขุนรามคำแหง เป็นจารึกที่สรรเสริญพระเกียรติคุณของพ่อขุนรามคำแหงในด้านต่างๆ จารึกวัดศรีชุม เป็นจารึกที่เป็นเรื่องราวของมหาเถระศรีสัทธาจุรามณีศรีรัตนรังกาทวีป ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นต้น ส่วนจดหมายเหตุชาวต่างชาติ เนื่องจากดินแดนไทยเป็นเส้นทางการค้ามาตั้งแต่สมัยโบราณ ทำให้มีเอกสารต่างชาติบันทึกเรื่องราวของดินแดนไทยไว้ เช่น วรรณคดีอินเดียที่เรียกว่า คัมภีร์นิเทสะ และ ปิลันทปัญหาในราวพุทธศตวรรษที่ 6 นับเป็นเอกสารต่างชาติที่เก่าแก่ที่สุด ในพุทธศตวรรษที่ 8 มีนักภูมิศาสตร์ชาวกรีก เดินทางมาถึงดินแดนแถบประเทศไทย และบันทึกไว้ในหนังสือภูมิศาสตร์ของพโทเลมี เอกสารจีนโบราณเช่น จดหมายเหตุของหลวงจีนอี้จิงในพุทธศตวรรษที่ 13 รายงานของคณะทูตจีนโจตากวนในพุทธศตวรรษที่ 19 พ่อค้าชาวอาหรับและเปอร์เซียที่กล่าวถึงเมืองท่าหรือรัฐโบราณในดินแดนไทย ส่วนเอกสารชาวตะวันตก มีบ้างในพุทธศตวรรษที่ 21 เช่น ชาวโปรตุเกสได้แก่ จดหมายเหตุของโทเมปิเร่ จดหมายเหตุของบรัชอัลบูแคก จดหมายเหตุการเดินทางของเฟอร์นันเมนเดสปินโต ชาวฮอลันดา เช่น จดหมายเหตุของนายสเคาเตน นายเรเยเมส ฟานพรีส จดหมายเหตุของหมอแกมเฟอร์ ชาวอังกฤษ เช่น จดหมายของจอห์นไวท์ เอกสารการติดต่อพนักงานบริษัทกับพ่อค้าอังกฤษ เรื่องเอกสารบันทึกความสัมพันธ์ระหว่างไทย และต่างประเทศ ในศตวรรษที่ 17 จดหมายเหตุของนายจอห์น ครอฟเฟิร์ด เอกสารของ นายเฮนรี่เบอร์ดี และเซอร์จอห์นบาวริง ชาวฝรั่งเศส เช่น จดหมายเหตุลาลูแบร์ จดหมายเหตุนิโคลัส แชเวส จดหมายเหตุเล่าเรื่องกรุงสยามของสังฆราชปัลเลกัว ชาวอเมริกัน เช่น บันทึกหมอบรัดเล่ เป็นต้น ส่วนจดหมายเหตุ เป็นการรวบรวมความทรงจำเกี่ยวกับประเพณีพระราชพิธีเก่าๆ เช่น จดหมายเหตุขุนโขน จดหมายเหตุพระราชพิธีโสกันเจ้านาย จดหมายเหตุสมโภชช้างเผือก เป็นต้น พระราชพงศาวดาร เป็นการรวบรวมพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ ที่เก่าแก่ที่สุดคือ พระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ ในสมัยพระนารายณ์มหาราช นอกจากนี้ยังมีพระราชพงศาวดารฉบับพระจักรพรรดิพงศ์ฉบับพันจันทรุมาศ ฉบับ พระพนรัตน์ พระราชพงศาวดารกรุงสยาม ฉบับ British Museum พระราชพงศาวดารสังเขปฉบับ กรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโดรส พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา พระราชพงศาวดารเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นฉบับที่ผ่านกระบวนการชำระพระราชพงศาวดารมาแล้ว เอกสารการปกครอง ส่วนใหญ่เป็นเอกสารที่มีในสมัยรัตนโกสินทร์หลังจากที่ได้มีการจัดตั้งกรมและกระทรวงขึ้นแล้ว เอกสารเหล่านี้ จะมีการจัดเก็บเป็นระบบขึ้น เช่น ใบบอก ซึ่งเป็นรายงานจาก ข้าราชการส่วนภูมิภาค ส่งมาให้รัฐบาลที่กรุงเทพเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เช่น การส่งสวย การส่งสิ่งของที่ถูกเกณฑ์ รายงานการเกษตร การรบทัพเป็นต้น ตราสารสุภอักษร คือหนังสือจากเสนาบดีที่กรุงเทพ มีถึงเจ้าเมือง หรือเจ้าประเทศราช บัญชีทูลเกล้าเป็นรายงานจากเจ้านายที่ส่วนกลางสรุปบัญชีเพื่อทูลเกล้าถวายให้พระเจ้าแผ่นดินทอดพระเนตร เช่น เรื่องการค้ากับเมืองจีน บัญชีไพร่กรมกองต่างๆ บันทึก เป็นเรื่องราชการต่างๆ เช่น บันทึกที่เรียกว่าจดหมายหลวงอุดมสมบัติ และบันทึกพระบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว คำให้การ เช่น คำให้การของคดีอุทธรณ์ คำให้การของข้าศึกเป็นต้น บันทึกเหตุการณ์ของบุคคลต่างๆ เช่น ความทรงจำของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จดหมายเหตุความทรงจำ ของกรมหลวงนรินทร์เทวี ไทยกับสงครามโลกครั้งที่สอง ของนายดิเรกชัยนามเป็นต้น จดหมาย เช่น พระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 เป็นต้น หนังสือพิมพ์ซึ่งมีขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้แก่ ข่าวราชการที่เรียกว่า ราชกิจจานุเบกษา บางกอกรีคอร์เดอร์ รวมทั้ง หนังสือพิมพ์ในปัจจุบัน ตำนาน เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาในเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของเมือง ปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุ โดยการบอกเล่าต่อๆกันมา แล้วรวบรวมเขียนขึ้นภายหลัง ตำนานจึงมีเรื่องนิทาน คติชาวบ้าน และข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์ร่วมกัน เช่น ตำนานเมืองหริภุญชัย ตำนานหิรัญนคร ตำนานสิงหนวัตกุมาร ตำนานพระธาตุช่อแฮ ตำนานพระแก้วมรกต พงศาวดารโยดกเป็นต้น มีงานนิพนธ์บางเรื่อง ที่ใช้ชื่อเรียกว่าตำนานแต่ไม่ใช่ตำนาน เช่น ตำนานวังหน้า ตำนานการเลิกบ่อนเบี้ย และเลิกหวยเป็นต้น ส่วนวรรณกรรม เช่น เรื่อง มหาชาติคำหลวง ลิลิตโยนพ่าย ลิลิตโอกาแช่น้ำเป็นต้น ซึ่งหลักฐานทั้งหมดนี้เป็นหลักฐาน ทางประวัติศาสตร์ ที่ใช้ในการศึกษาความเป็นมาของชาติไทย เราจะเห็นได้ว่า หลักฐาน ทางประวัติศาสตร์ มีความสำคัญต่อการศึกษาความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก ฉะนั้น เราควรจะต้องช่วยกัน ดูแลรักษาอนุรักษ์สืบต่อไป